สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ภูมิใจนำเสนอค่ะ แตนแตนแตนนี่ค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆทายนะคะ ต้นเบญจมาศเงินค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะมีนา Channel ไปได้มาดอกเต็มต้นเลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะตุ่มดอกนะคะ เบญจมาศเงินเขาจะมีดอกออกสีเหลืองนะคะ อันนี้เตรียมจะบานแล้วนะคะ แต่จะให้เพื่อนๆดูตุ่มดอกเนาะเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นสีเงินสวยงามจริงๆ สมคำล่ำลือนะคะ เบญจมาศเงินนะคะ มีนา Channel ไปได้มานะคะ โอ้โห แบบว่า ดีใจมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามเลยนะคะเพื่อนๆ เราสามารถที่จะมาใส่ในกระถางก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะมาลงกับดินก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นไม้ทรงพุ่มนะคะ อันนี้มีนา Channel ซื้อต้นเล็กมานะคะ ก็ราคาไม่แรงนะคะ ต้นใหญ่ก็จะราคาแรงไปตามขนาดของต้นนะคะ อันนี้อยู่ในกระถางประมาณ4 นิ้ว 4 นิ้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามีนา Channel เน้นดอกค่ะ นี่ค่ะ ลองนึกดูนะคะ ถ้าดอกเขาออกเต็มต้นเลยเนี่ย จะเป็นแบบ สีเงินตัดกับสีเหลืองสวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีนา Channel จะยังไม่ทำอะไรกับเขานะคะ ก็คือจะให้เขาปรับสภาพกับที่บ้านก่อนนะคะ แล้วก็เอาเขาไว้นะคะ เขาก็เป็นตระกูลของเบญจมาศนะคะ ขยายพันธุ์ก็ ตัดกิ่งปักชำค่ะเพื่อนๆ แต่ก็คือได้ยินมานะคะว่าแบบว่าเบญจมาศเงินเนี่ยค่ะ คือค่อนข้างราคาแพงอะค่ะ จากที่ดูคลิปต่างๆอะนะคะ แล้ววันนี้ไปเจอมา มีนา Channel จะบอกว่าได้มาในราคา 150 บาทค่ะ ไม่แพงเลยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ต้นทรงพุ่มกำลังสวยเลยนะคะสำหรับปลูกประดับได้เลยนะคะ เอาไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้นะคะ ความหมายก็ดีนะคะ ชื่อเรียงเสียงเพราะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวมีนา Channel จะไปทำคลิปนะคะ ที่แหล่งต้นไม้แหล่งใหม่ที่มีนา Channel ไป ซื้อนะคะ ซึ่งราคาที่บอกเพื่อนๆค่ะ ไม่แรงแล้วก็ไม่แพงนะคะ มีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดนะคะ นี่ค่ะ ไซส์นี้ 150 บาท ไม่แพงเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาขายกันแพงมากเลยค่ะ บางต้นนี่คือแบบว่าใหญ่หน่อยนี่ก็คือพันกว่า 1,500เลยนะคะ ก็ แม่ค้ายังบอกเลยว่าก็ไม่รู้ทำไมถึงแพงนะคะ ก็คือเขาก็รับมาแพงก็ต้องขายเราแพงเหมือนกันนะคะ คือคิดว่าที่แพงเพราะว่าความแปลกของเขาแล้วก็เขายังมีปริมาณที่น้อยอยู่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ สีเงินเลยค่ะ สะท้อนแสงเลยนะคะ อันนี้ขนาดเราถ่ายตอนเย็นนะคะ เพื่อนๆโพล้เพล้แล้วนะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ กับน้องเบญจมาศเงินนะคะ ลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ